พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนเรื่องกฎแห่งกรรม และการเวียนว่ายตายเกิดไปตามภพภูมิต่างๆ กรรมนำไปเกิด สุขหรือทุกข์อยู่ที่กรรมที่ทำมาตั้งแต่อดีต ทำไมต้องทำบุญ เพราะบุญเป็นพลังงานที่มีพลังดึงดูดความเจริญมาสู่ชีวิต เป็นต้นเหตุแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต ถ้าบุญน้อย อุปสรรคในชีวิตก็มาก ถ้าบุญมาก อุปสรรคในชีวิตก็น้อย ถ้าบุญอ่อนกำลังลง หรือบุญหมด บาปที่เคยทำไว้ก็จะได้โอกาสส่งผล ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคต่างๆ นานา เช่น เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความสุข หมดอำนาจวาสนา เสียชื่อเสียงเกียรติยศ แม้คนที่รักกันก็หมดรัก แม้ทรัพย์สินที่มีอยู่น้อยนิดก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ บุญหมด แม้แต่ชีวิตก็รักษาไว้ไม่ได้ การให้ชีวิตสัตว์พ้นที่คุมขัง ทำให้พ้นจากการเจ็บป่วย พ้นจากคดีความต่างๆ โอวาทปาติโมกข์